สบายดีพ่อแม่พี่น้องกับสบายดีเพื่อทุกท่านที่เขามาหาบส้มส่งน้องคำเด้ออันนี้เฮาพัดอันให้พ่อน้องไอคิวผัดเฮ็ด กับอันผัดไข่ให้เพิ่น คั่วไข่ บาร์บีคิวอันน้องคำเฮ็ดเองเอ้ย มันขี้เมาไหมผัดขี้เมา แต่ว่าบ่พอ บ่พอลูกชิ้น น้ำยาน้ำยาข้าวปุ้นพี่น้องเอ้ยเฮาสิมากินข้าวยามมื้อเช้า เด้อมากินนำกันเด้อ กินข้าวยามตอนเช้าๆกราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดีเพื่อทุกท่านที่เข้ามาหับส้มส่งน้องคำเด้อ มาเด้อมากินข้าวเช้านำกันเด้อพี่น้องเอ้ย กินข้าวเช้านำกันเด้อจ้า เมนูน้องคำเห็นหลายอย่างอะไร เพราะว่า หลายอย่างแต่ว่าได้ใส่มังพริก แต่พอน้องไอคิวเป็นกินน้ำบ่ได้ เฮาเลยบ่ได้ใส่ ญาติเพิ่นอยากกินน้ำเฮา เฮาก็เลยบ่ได้ใส่เลยปลาลุงเอ้ย คิว
ซื้อกูยา
กินน่ะแม่ยาน
ซื้อ ซื้ออยู่
ไปส่งสการเมื่อวานนี่ก็ได้ซื้อแต่ยา จะไปเอายาด้วยเมื่อวานนี่
อืม
โอ้ เอายาอยู่ไสนั่น
หลักสาม
รักสามบ่ อืม เป็นเป้ายาเมื่อวานนี่ก็อยู่รักสามอัน ใกล้สิฮอดอันสวรรณเขตแล้วเฮ้ย แม่นบอก เดี๋ยวข่อยสิหุงให้ใหม่ค่ะ เขาบ่อยากงามปานใดเนาะนี่คือเขาเก่า เด้อมากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย กินข้าวคนเดียวอีกแล้ว พอไอคิวจ้าเข็ดยังเนาะ ได้สิได้หายเลย ได้ยินปูเต่งเพิ่นว่าพายุสิมาเลยเว้ย ทั้งลมทั้งฝนหัว
อืม
ทั้งกะซีตัวแผ่นที่สองน่ะเฮ็ดแหน่นอยู่
เนี่ยแล้ว
ยากเลยเนาะตัดหัวคนไปนะ เออทุกคนแบบยากเลย ไม่เป็นโทษนะพี่น้องเนาะ ไม่เป็นโทษเป็นหนีนะตัดหัวตัวเองใกล้ดอก
โอ้ยเป็นตา
<laughs> จะจะคล้องกันขึ้นไปมุ่งกันยังแค่ได้เนาะ ไปทั่วคนอื่นอยู่หนทางตายแล้ว อืม เฮ้ย เขาบอกเคยกินเห็ดเค็มแบบนี้จักเถื่อ
พัดนะ
แม่น
ใช่บอก
อืมเซ่ เขาบอกเคยกินจักเถื่อคอยพัดครั้งแรกเลยนี่ อืมแซ่บเนาะเฉพาะแม่เขาจะจังพัดกัน บ่เคยเห็ดจักเถื่อน้องคำเห็ดตอนนั้นก็ เอามาขุว่าซื่อๆเห็ดบ่เป็น ลองเบิ่งว่า
สุกแซ่บจ้ะ
ฮะ
สุก
สุกใส่หยัง
สุกชนิดงา
อันนี้นะ ว่า เห็ดได้บ่เห็ดอ่ะ
สุดยอดผัก
อืม
ก่อยเฮ็ด
คิวน้องส่งมาไว้มาหาปลาลุงไว้ไหม
สุก
น้องคำกับไปไปทางใดอีกแล้วอยากน้องไอคิว ใส่ออกนมดีป่ะเนาะ ให้กินนมกล่องดีบ่
มันซื้อนมเก่า
บ่คิว
มันซื้อนมดอก ซื้อนม
น้ำต้มขาวแล้วก็มีเงินนะ
เขา
น้ำต้มขาวเอา แม่สิหาถ่ายคลิปเลย ปลาลุงสิเบื่อแล้วไปอุ้มลูกมาใหายปลาลุงกันพี่ลูก หาปลาลุงด้วยไว้ ใส่ศกหน่อยก่อน ว่าใส่ศกน่ะเอ้ย คนอีหยัง น้องคำกินข้าวคนเดียวอีกกับปลาลุงเอ้ย น้องน้ำพ้นเหมือนกันนอนยังไม่ได้ตื่นบอก เห็นเกิบอยู่สองคู่ ยังเฮียงกันเป็นยังนอนบ่ตื่น สิเพน น้องเพิ่นไปทางใดบอก ยังไปเอา
อ้าว
พอไงนมเรามาขายเนาะ ว่าสิอุ้มไม่คิ้วขึ้นผู้แลนน้ำเจ้า
อืม
ขึ้นไปเฮือนน้องน้ำอ้อยบ่ เฮือนอ้อยหวานพี่น้องเลย อื
มาแล
ม้
วมาแล้ว โอ้เจ็บท้องเลย เจ็บคือใส่ขาดพี่น้องเลย
อร่อยดิ
<coughs> เวลาสีลุกสีนั่งต้องได้ขึ้นกับตัว มันเจ็บมันนี่ <coughs>
เก็บได้คนกระจอยลงจอยลงเขาบอกไปสักยา
เจ็บคือใส่สีขาด คือรถจักรกันยังยากแต่คือรถจักรเวลายวงขาคือรถจักร เจ็บ ต้องคอยคือ เจ็บใส่ กระเพาะมันบาดแฮง
กระเพาะมันบาดเนาะ เออ เพิ่นบอกหลายอย่างหลายแนวอยู่ได้เพิ่นคอมเมนต์มาเมื่อวานนี้ ให้เอาผุ่นนั้นใบตองผุ่นนั้นไปเผาไผ่แล้วเอามาใส่น้ำ ใบใบตองใบตองกล้วย เอาไปเผาให้มันเป็นผุ่นแล้วก็มาใส่น้ำ กินแล้วก็บางคนก็บอกให้พากินกับน้ำผึ้ง บางคนก็บอกให้กินน้ำนั่น ขมิ้นขมิ้นแคปซูลอะไรเงี้ยก็เว้ยที่สั่งสั่งยุ
บริษัท
น้ำยาดิที่ว่าเราขาย
นี่อยู่
อืม น่า ไอเลิฟแต่เศร้าเธอเลยโอ้ย
โอ้ลมแห้ง
ขมิ้นแคปซูลน่ะเด้ ที่เป็นแคปซูล แล้วก็กล้วยกินกับน้ำผึ้งพนพานเมืองละสามหมัดสามแว่น กินกับน้ำผึ้ง
เจ็บเมื่อวานนี่ เมื่อวานขี่รถรถตัวคุ้มคอยขี่คอยจนรถน่ะสิจอดคอยแฮงคอยลาย คอยขี่เวลารถตัวคุ้มยาเจ็บ มันยาเจ็บแต่มันเจ็บเลย
หมดบ่ไหวเนาะ
รถตัวคุ้มเจ็บ คอยขี่ไปสิหัว เจ็บจนไข
เมื่อวานเพิ่นก็ขี่รถจักรไปก่อนเพราะว่า
มื้อนี้เช้าแล้วเราพอเมื่อคืนเนี่ย ตอนเจ็บมันเจ็บแฮงมันไข
เพิ่นไปเอายาอยู่ อยู่รักษาใกล้สวรรณเขตพุ่นแหละ
เจ็บจน เจ็บจนไขขึ้น
ไข้แตกเมื่อคืน ไข้ซ่ากระเพาะเนาะ
อืม
อันตรายเลยพอ
เจ็บเป็นไข้
เราบอกว่าจน
นี่สิเพจห้องพระเมมแล้วมัน นี่เพจห้องพระเมมอีก เจ็บก็บ่ได้อย่าเครียด
อืม อืม
คำเฮ็ดก็บ่ได้เงิน
อ่า ทำเห็ดไปเงินพี่น้องเอ้ย
เจ็บก็บืนเฮ็ดนี่แหละอดเอา นะมานำเลย
บ่แม่นเฒ่าแก่มานำแบบว่า
นำพี่น้องพระเมมแล้วพี่น้องเอ้ย
เฒ่าแก่มานำอีกพี่น้องเอ้ย เฒ่าแก่ลงศพมานำอีกนะ
มานำพี่น้องพระเมมเลยจะน้อย
มา ที่นะคะก็จะขึ้นไปเห็ดเนาะ น้องเอา
จังน้อย เอาลูกก่อน
คิว เอา
คิวก็ไปได้มั้ย
แม่น คิวก็สิขึ้น
คิวสิไปนะจังน้อยก่อน
คิวก็สิขึ้นคือกัน
แนมแนมเบิ่งพอแม่มันกินข้าวเว้อ
หากินข้าวปูมะ
เอามันคืนเลยไหม
พี่น้องคลิปน้องคำก็จะขอลาไปก่อนเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจน้องคำให้เด้อสบายดี
สบายดีพี่น้อง
ฮะ ไอคิว